สวัสดีค่ะ วันนี้เกษตรบ้านนาจะพามาอัปเดตอ่างอ่างเลี้ยงบัวนะคะ เมื่อรอบที่แล้วเราทำอ่างเลี้ยงบัวด้วย อ่างอาบน้ำนะคะ วันนี้เราก็จะมีตัวน้ำพุนะคะ เล็กๆ เอาเข้ามาเพื่อเพิ่มบรรยากาศแล้วก็เพิ่มสีสันนะคะ น้ำพุตัวนี้เป็นน้ำพุที่เราใช้โซลาร์เซลล์นะคะ โซลาร์เซลล์เราก็จะติดโซลาร์เซลล์ไว้บนหลังคาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการทำให้ตัวน้ำพุของเราทำงานนะคะ เมื่อแดดแรงน้ำพุก็จะสูงขึ้นนะคะ ก็สวยงาม แล้วก็บรรยากาศของต้นไม้ที่เราได้ปลูกไว้นะคะ จะเป็นไม้น้ำอเมซอนก็ยังสวยงามอยู่ดีนะคะ แล้วก็บัวน้ำที่เราใส่ลงไปก็จะมีความใสนะคะ แล้วก็สวยงามนะคะ แล้วเราก็จะมีปลูกตัวไม้น้ำ อ่าแล้วก็บรรยากาศรอบๆนะคะ บรรยากาศรอบๆ ตัว ปีก หางกระรอกนะคะ ปีกหางกระรอกสวยงามมากนะคะ ตอนนี้กำลังโตเลยนะคะ ก็ต้นไม้อื่นๆก็ยังอยู่ดีแล้วก็สวยงามมากนะคะ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ นำมาอัปเดตนะคะ ให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมนะคะสำหรับบรรยากาศ ตัวนี้จะเป็นมุมที่เราจัดสวนอยู่หน้าบ้านนะคะ อยู่หน้าบ้านก็จะมีอ่างบัวนะคะ แล้วก็จะมีเคราฤาษีสวยๆที่เราทำด้วยตัวของเราเองนะคะ แล้วก็ต้นไม้ซื้อมาเพื่อประดับประดาแล้วก็ บังในส่วนของอ่างที่เราได้ทำจากอ่างอาบน้ำนะคะ อ่างบัวตัวนี้นะคะ แต่ตอนนี้บัวยังไม่ออกดอกนะคะ ยังไม่ออกดอก ก็อีกสักพักหนึ่งคงจะมีดอกออกมาให้เห็นนะคะ ตัวนี้ก็เอามาอัปเดตนะคะ ส่วนอันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ในสวนหน้าบ้านของเราเองนะคะ แล้วก็จะมีอ่างบัวตัวนี้นะคะ บัว อันนี้ปลูกไว้นานแล้วก็จะมีดอกให้เห็นนะคะ จะมีดอกให้เห็น นะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศ หน้าบ้านของเรานะคะ หน้าบ้านของเราที่เราได้สร้างบรรยากาศในการที่เอาอ่างบัวมาอยู่หน้าบ้าน แล้วก็เพิ่มตัวน้ำพุตัวนี้เข้าไปนะคะ เพื่อความสดใสในส่วนของบ้านของเรา นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตเท่านี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตดอกบัวบัวออกดอกนะคะ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็ฝากติดตามฝากฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ